ช่วยกันทำตามน้ำฟาดเคราะห์ให้เมือง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม FC ของป้าฟองและบรรดาโหรานุโหรทั้งหลาย วันนี้ป้าฟองก็โผล่เสียงมาสวัสดีปีใหม่กัน เป็นตอนแรกของปี 2568 ทำโดยไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าถูก YouTube ตัด เงินไปแล้ว นานแล้วแต่ไม่เป็นไร ก็ทำไปเพื่อความเท่ แล้วก็ขอพักการทำนายดวงชะตาปี 2568 ของท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีน ซึ่งเป็นลัคนาสุดท้ายที่ยังไม่ทำนายไว้ชั่วคราวก่อน เพราะว่าอยากพูดถึงวิธีช่วยแก้เคล็ดด้านลบให้เมืองในปีใหม่นี้ ซึ่งก็เป็นที่มาของ YouTube ของพวกเราในตอนนี้คือ ก่อนอื่นเมืองรัตนโกสินทร์ก็เหมือนเมืองอื่นๆ หรือคนทั้งหลาย ที่สุขทุกข์ย่อมเกิดในชีวิตได้ตลอดเวลา แต่ส่วนคำทำนายชะตาเมือง 2568 ในไทยโพสต์เขาไม่ได้ขึ้นเว็บนะคะ ก็ยังแปลกใจเลยแต่ว่าหาดูได้ที่เพจโหรฟองสนาน หรือเพจฟองสนาน แล้วก็ YouTube ฟองสนาน ก็มีให้ดูครบเลยทีเดียว เพราะว่าไทยโพสต์ปีนี้ไปขึ้นอะไรก็ไม่รู้ พลาดเป้าที่ป้าฟอง ตั้งใจไว้อุตส่าห์เขียนดวงเมืองให้ตั้ง 11 ถึง 13 หน้าไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้นเว็บ แต่ไปขึ้นติ่งท้ายชะตาบุคคลสำคัญปี 2568 ไม่รู้ว่าคนทำเว็บเขามองอะไรของเขานะคะ ปกติแล้ว หลายคนจะได้ใช้ สิ่งที่ปรากฏในไทยโพสต์นั่นแหละ ในเว็บของไทยโพสต์นั่นแหละ เป็นหลักฐานอ้างอิง แล้วก็ดูสำหรับเมืองสำหรับผลงานของป้าฟองก็แปลกใจ แต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ มุมมองคนละมุมระหว่างโหรกับคนทำเว็บคนทำหนังสือพิมพ์ ในส่วนคำทำนายชะตาเมือง 2568 ในไทยโพสต์ ไทยโพสต์ตีพิมพ์ไปแล้ว แต่ว่าเว็บไม่ขึ้นเท่านั้น และที่อื่นๆนั้นป้าฟองก็ตระเวนไปทั่วล่ะจนถูกแซว เดี๋ยวออก MCOT เดี๋ยวออก ท็อปนิว เดี๋ยวออกไทยรัฐ อะไรบ้างก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก็ PPTV ก็เป็นระยะที่โหรขายดีว่าอย่างนั้นเถอะ ที่จริงดวงชะตาเมืองด้านบวกก็มี แต่ว่าถ้าเกิดติดตามจะเห็นว่าด้านลบดูเหมือนจะโดดเด่น ทั้งการเมืองผันผวน การเข้าเคราะห์ทางเศรษฐกิจ อุบัติเหตุ อุบัติภัย น้ำท่วม แผ่นดินไหว การเสียของรักของเมืองเป็นต้น กลับไปดูเถอะ ครบสูตร ด้านลบ ด้านบวกก็มี แต่เรื่องลบเนี่ยดูจะโดดเด่นมาก ซึ่งในบรรดาเกณฑ์ลบทั้งหลายนั้น บรรดาผู้ที่มาสัมภาษณ์ ป้าฟองรวมทั้งคุณวีระธีรพัฒน์จากรายการฟังหูไว้หูทางช่อง 9 อสมท ก็มักจะถามว่าจะแก้อย่างไร ส่วนท่านที่มาดูดวงชะตากับป้าฟองก็มักจะได้คำตอบไป ในทำนองว่าแก้ด้วยการกระทำและตีฝ่า เพราะจริงๆแล้วในฐานะโหรขอสารภาพว่าการทำนายทายทัก ทั้งดวงชะตาเมืองและคนนั้นทำนายไปเถอะ เพราะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอยู่ดี whatever will be will be แต่การทำนายล่วงหน้าเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์บ้าง ก็แค่รู้อะไรเราๆก่อน เพื่อเตรียมตัวรับมือด้านลบ และเตรียมใจรับมือสำหรับด้านบวกเท่านั้น ทีนี้มาเรื่องดวงเมือง หลังจากตระเวนให้สัมภาษณ์ออกรายการ ปี 2568 ถึงดวงเมืองปี 2568 เมื่อปลายปีที่แล้ว ป้าฟองก็มานั่งคิดนอนคิดว่า แนวที่จะออกรบสำหรับปี 2568 นั้น นอกจากคนในเมืองจะช่วยกันแก้ด้วยการกระทำและตีฝ่าแล้ว ยังพอมีอะไรบ้างไหมที่จะได้ช่วยมากกว่านี้ นอกเหนือจากที่ทำกันคือพิธีบวงสรวง ขอพรพระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองให้คุ้มครอง ซึ่งใครก็ทำจะทำก็ทำไปเพื่อความสบายใจ เพียงแต่ป้าฟองไม่ถนัดเท่านั้น ในที่สุดป้าฟองก็คิดออกได้ทางหนึ่ง เพื่อให้คนในเมืองช่วยกันระดมทำโดยอ้างอิงจากตำราลิลิตทักษาพยากรณ์ที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี พระนามเดิมเจ้าฟ้าจุ้ย ทรงเป็นต้นราชสกุลมนตรีกุล ทรงนิพนธ์ขึ้น แล้วหลวงอัฐวาทีธรรมประวัติ หรือวิเชียรจันหอมผู้ล่วงลับ ได้รวบรวมและให้คำอธิบายไว้ ป้าฟองมีอยู่เล่มหนึ่ง เล่มนี้แหละ หนุนหัวป้าฟองเลย ให้มันออสโมซิสเข้าหัว หลักนี้เป็นหลักที่เรียกกันว่าทักษา นะคะ คือเมืองรัตนโกสินทร์ที่ถือกำเนิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 นาทีทักษาเดิมเมืองจึงตกภูมิอาทิตย์ ครั้นเริ่มวันที่ 21 เมษายน 2568 คือปีใหม่เป็นต้นไป เป็นเวลา 1 ปี ถึง 21 เมษายน 2569 เมืองจะอายุครบ 243 ปี อายุย่าง 244 ปี ทักษาจรเมืองจึงตกภูมิเดิมคือภูมิอาทิตย์ จากลิลิตทักษาพยากรณ์มีคำพยากรณ์เมืองหรือคนที่ทักษาจรตกภูมิอาทิตย์ที่เกริ่นไว้คือภิสุขทุกข์ทั้งหลายให้ทายวิตฐานโดยพิสดารดังนี้ นี่เห็นไหมงัดตำราออกมาโชว์เลย อีสานที่อาทิตย์มักพานผิดญาติกา อติโรคาอัคคีภัย โลหิตไหลจากตน หนูนายกลบีทา กัดวัฏาแพรพันของรักอันใดประหยัด พึงระมัดจงดี สรุปง่ายๆคือ เมืองนะคะ ถ้าเป็นคนก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ ระหว่างวันเกิดเมืองที่ 21 เมษายน 2568 ถึง 21 เมษายน 2569 ที่ทักษาจรเมืองตกภูมิอาทิตย์นั้น เหตุการณ์ใหญ่โดดเด่นจิ๊บจ้อยไม่พูดถึง ที่จะเกิดในเมืองโดยพิสดารคือ ระวังมีญาติผิดหรือขัดใจกัน อีสานที่อาทิตย์มักผ่านผิดญาติกา ต้องเป็นญาติชนิดที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่ป้าฟองทะเลาะกับญาติพี่น้องที่ชัยภูมิแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ของเมืองป้าฟองเป็น nobody นะคะ <laughs> ไม่ใช่ somebody ในเมืองทะเลาะใครไปเถอะ <laughs> ไม่ควรจะให้ใครรู้ เพราะว่าจะไม่มีใครสนใจ ข้าพเจ้าเป็นบุคคลไม่สำคัญ จะต้องมีญาติ ขัดใจกันนะเป็นเรื่องใหญ่ในเมืองอ่ะ ตามด้วยมีโรคเกิดมาก อติโรคา พร้อมอัคคีภัย ไฟ เลือดไหลออกจากเมืองหรือคน ถ้าเป็นคนจะเลือดไหลออกจากตัว เนี่ยตรงนี้สำคัญนะกลับไปอีกรอบอ่ะ โลหิตไหลจากตนโลหิตจะไหลจากเมือง หรือคนของเมือง หนูหรือสัตว์ฟันแทะกัดเสื้อผ้าอาละวาดในเมืองสำคัญคือต้องระวังสิ่งของหรือคนรักที่เป็นที่รักของเมืองให้ดี ของรักใดประหยัดก็คือของที่หายากนั่นแหละคนที่หายากนั่นแหละที่เฝ้าระวังรักษากันอยู่ต้องระวังกันให้ดี คำทำนายตามลิลิตนี้โหรบางท่านอาจจะไม่ให้ความสำคัญหรือข้ามไป หรือเห็นว่าไร้สาระ โหรไม่ค่อยเน้นนะคะแต่ในฐานะคนป้าฟองเคยเจอมาแล้วแม่นยิ่งกว่าตาเห็นคือเมื่ออายุย่างตกภูมิอาทิตย์คราวหนึ่งในชีวิตมีหลายคราวทุก9 ปีมันจะมาตกภูมิเดิมอยู่หนูกัดเสื้อผ้าป้าฟองกระจุยแล้วป้าฟองขำกลิ้งเลยเพราะว่าตอนนั้นเรียนโหรแล้วโอ้โห นี่ ทีนี้มาที่เมืองไหนๆถ้าเป็นคนเขามีโอกาสตามที่บอกโลหิตไหลจากตนคือเลือดจะไหลออกจากตัวแล้วป้าฟองจึงเห็นว่าควรจะตามน้ำช่วยกันทำเพื่อไม่ให้เลือดเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ คนในเมืองควรจะร่วมกันทำความดีโดยยอมให้เลือดไหลจากตัวไปร่วมบริจาคให้สภากาชาดมากๆดังสายน้ำ <laughs> ตามน้ำเลยเห็นไหมไม่ต้องสวดอ้อนวอนใดๆทั้งสิ้นเป็นการช่วยกันทำ แล้วก็ในเมื่อมีเจตนารมณ์ร่วมกัน ในทางที่ดีก็ช่วยกันฟาดเคราะห์ให้เมือง และตัวเองที่อยู่ในเมืองแถมได้บุญกุศลมากมายด้วยต่อชีวิตคน เมื่อคนในเมืองตามน้ำในทางคิดบวกทำบวกเพื่อเมืองแล้วอย่างน้อยสิริมงคลก็ต้องเกิดบ้างละป้าฟองเชื่ออย่างนี้นะคะ เมืองของเราเนี่ยประมาทไม่ได้ถูกออกแบบมาโดยโหรชั้นเซียนหนึ่งในโหรที่ คุมเกมในการออกแบบดวงเมืองเพราะว่าทรงเป็นทั้งนักรบและโหรทั้งกวีคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระนามเดิมทองด้วงนั่นแหละ ไปดูเถอะ ทรง พระราชนิพนธ์ รามเกียรติ์โอ้ป้าฟองอ่านสนุกมาก พระราชนิพนธ์เองเลยนะคะเนี่ยเป็นทั้งนักรบเป็นทั้งกวีและเป็นทั้งโหรด้วยอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะทรงในรายการคุณวีระธีรพัฒน์กับน้องที่ไปสัมภาษณ์ป้าฟองตอนสิ้นปีอ่ะล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งทรงรู้ว่า หลังจากวางเสาหลักเมืองแล้ว 150 ปีจะมีเรื่องใหญ่เกิดกับราชวงศ์ ราชวงศ์จักรีจะวัฒนาถาวรไปอีก 150 ปี ปรากฏว่า 150 ปีคือ 2475 ทรงรู้ก่อนล่วงหน้า เพียงแต่อาทิตย์ที่กุมลัคนาเมืองอยู่ คือพระราชสายโลหิตของพระองค์ ถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงยังไง พระราชสายโลหิตของพระองค์ก็ยังอยู่คู่เมืองตลอดไปเห็นไหมวิธีอ่านอ่ะ แล้วก็พวกเราก็จะช่วยกันทำเพื่อเมือง ให้เกิดเป็นสิริมงคลแล้วก็ได้บุญด้วย แล้วก็ไม่ควรจะรอให้ถึงวันคล้ายวันเกิดเมืองที่ 21 เมษายน 2568 จึงค่อยลงมือทำ เริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลยไปบริจาคโลหิตให้ได้มากๆป้าฟองรู้สึกว่าอายุจะเกินแล้วมั้ง <laughs> ก็ บริจาคอย่างอื่นแทน แต่ว่าถ้าจะทำอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เอาล่ะอีกรอบนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี แม้ว่าเมืองจะมีอะไรลบๆมาก แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรื่องลบจะเกิดกับตัวพวกท่าน บางคนเมืองเจ๊งตัวเองรวย บางคนตัวเองรวยเมืองเจ๊งก็มี มันคนละดวงชะตากันนะคะ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าการกระทำ แล้วก็ไม่มีความอะไรยิ่งใหญ่กว่าการทำดีเพื่อเมืองและคนอื่น เพราะว่าเมืองอยู่ได้เราก็อยู่ได้ เมืองอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ยาก แล้วก็ต้องเป็นอะไรนะ เขาเรียกว่า เป็นอะไรอ่ะ อ่านนิยายมาเยอะ แล้วก็ติดนิยายมาก เอาล่ะ ไม่พูดมากกว่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ ทำอะไรที่ดีๆ เพื่อตนเองและเมืองนะคะ สวัสดีค่ะ